นะเราก็ทำวัดเย็นสวดมนต์นะ ตอนเย็นแล้วก็นั่งสมาธิ เจริญสติ เจริญ สมาธินะ คือทำให้มัน มีความเจริญขึ้นนั่งสมาธิก็ให้มันมีความสงบขึ้น นะจากเมื่อก่อนใหม่ๆเนี่ย นั่งไม่ก็ได้หรอกมันไม่สงบนะ ไม่สงบที่ใจนะมีความคิดนะ ทำมาก็หลายปีนะ กว่าจะนั่งเป็นกับเขานะ เมื่อก่อนนั่งฟังครูบาอาจารย์เขาพูดนะ จิตสงบนี่ เราก็ไม่รู้นะหาไม่เจอว่าตรงไหนจะจิตสงบ นะที่จริงจิตเรา มันก็สงบอยู่แล้วนะ แต่ก่อนที่เรามานั่งเราใช้ชีวิตมานานนะ ใช้ชีวิต แล้วก็คิด นะ มีทั้งคิด เรื่องดีบ้างเรื่องความ ไม่ดีเรื่องผิดหวังเรื่องความ วุ่นวายบ้างคิดไปทุกวันมันก็เข้าไปแทรกซึมไปในจิตนะ ที่จริงจิตของเรามันก็สงบนะ พอเราคิดทุกวันนะมันค่อยเข้าไป มันน้ำนั่นแหละนะ น้ำจากน้ำใสนะ แต่อยู่กับ ไอ้ขี้กุ่นเยอะๆนะ มันก็ตกตะกอนลงไปทีละเล็กทีละน้อยนะเหมือนเราความคิดของเรานะ บางคนก็คิด ตอกย้ำซ้ำเศร้า นะความ ผิดหวังก็กลายเป็นจิตเศร้าเป็นทุกข์กังวล แต่พอรู้เริ่มจะรู้เข้าใจขึ้นมาก็ทำกันอยู่หลายปีนะ ก่อนเขาบอกว่ากำหนดลมหายใจ กำหนดไม่ได้หรอกนะ มันก็ได้แต่กำหนดด้วยแต่ก็คิดความคิดมันจะเข้ามามากกว่า นะ นี่พูดถึงตอนใหม่ๆ สงสัย นี่เล่าให้ตัวเองเรื่องของตัวเอง สงสัยว่ามีไหมเทวดา สงสัย ไปทุกอย่างนะ แต่มันมีความจำเป็นต้องเข้าวัดสวดมนต์ ใหม่ๆก็สวดไปก็ไม่รู้เรื่องหรอก แต่ก็ปากเขาสวดไป คือไม่ทำความเข้าใจมัน นะขนาดแปลเป็นไทยนะ ก็พูดออกแปลออกไปด้วยปาก พอสวดมนต์เสร็จก็จบนะ ไม่เข้าใจเขาเรียก ไม่เข้ามาในใจ ขนาดแปลเป็นภาษาไทย ให้เข้าใจแล้วนะให้รู้เรื่องแล้วก็ยังไม่เข้า มันไม่เข้าในใจมันมีเรื่องอื่น มันสงสัย นะว่าเอาสวดมนต์ทำไมนี่ ได้ประโยชน์อะไร นะนี่ตอนแรกๆนะ ไม่ค่อยเชื่อ แล้วก็สติปัญญาก็ไม่ มันก็มีความคิดอย่างนั้นแหละนะ ก็เป็นสติปัญญาของเราอยู่ นะเป็นสติปัญญาแบบเราเคยเป็นเคยทำเคยรู้นะก็เป็นสติปัญญา แต่พอนั่งไปนานๆใช้เวลานะหลายปีเหมือนกันนะแต่เวลาเล่านี่ มันไม่นานนะ มันบอกไอ้นั่งสมาธิ นะเหมือน จิตตั้งมั่น ไม่คิดนะตอนนั้นเราทำไม่เป็นหรอกนะ นั่งก็จริงแต่มันคิด นั่งเสร็จเดี๋ยวจะทำอะไรเนาะ สวดมนต์เสร็จ นะหรือคิดเรื่องเก่าเรื่องหลังบ้างหรือคิดเรื่องข้างหน้าบ้างนะว่าจะทำอะไรต่อ นั่งสมาธิอยู่อย่างนั้น นะตอนนั้นก็เรียกว่า เพิ่งมารู้ว่าเรานั่งไม่เป็นนะ บอกให้จิตตั้งมั่นสติ ใจมาไว้กับกายนี่ ก็เริ่ม พอทำเป็นก็เริ่มเราก็มีความรู้เพิ่มขึ้น มีสติเพิ่มขึ้นนะจิต เข้าใจคำว่าจิตตั้งมั่นจิตสงบมากขึ้น ก็เริ่มเบา นะเมื่อก่อน ใครตายแล้วก็ตายไปนะ ตายแล้วก็จบ นะคอยทำบุญครั้งหนึ่งปีใหม่อะไรแบบนี้นะถึงเทศกาลทำบุญ แต่ไม่เคยรู้ว่าจิตวิญญาณจะเป็นอย่างไรนะ เมื่อก่อนอยู่ทางโลกนะ ไม่ได้คิดถึงวิญญาณ ไม่ได้คิดถึง ใครอะไรทั้งนั้นนะ คิดถึงว่าตัวเองวันนี้ทำงานหาเงิน หาเงินมากินมาใช้ ให้มันไม่ขัดสนนะคิดอย่างนี้ เรื่องจิตวิญญาณนี่ ไม่คิดไม่เห็น ไม่รู้จักด้วยนะ มันมีแต่จิตความคิด นะเทวดานี่ก็ไม่รู้จักว่าเป็นอย่างไร เพราะเรามีความคิดเพราะเทวดาเราก็ไม่เห็นวิญญาณก็ไม่เห็น สิ่งที่ไม่เห็นก็ไม่ต้องเชื่อนะเมื่อก่อน เชื่อได้เท่าที่ตาเห็น จับต้องได้ นะ มันเป็น สิ่งที่ประจักษ์ต่อสายตา อันนี้เชื่อให้ได้นะ สิ่งที่เชื่อไม่ได้ตามองไม่เห็นอย่าไปเชื่อ นะนี่เมื่อก่อนก็ไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้นะ พอมาได้นั่งสมาธิเป็น นะ ได้รู้จักจิต วิญญาณ นะ ไม่รู้จักที่ไหนก็รู้จักตัวเรานี่แหละจิตวิญญาณที่อยู่ในกายเราสินะ เมื่อก่อนก็ไม่เคยรู้ว่าจิตวิญญาณตัวเองเป็นอย่างไร มีแต่ความคิด พรุ่งนี้วันนี้จะทำอะไรเดินไปต่อหน้าไปอะไรแบบนี้นะมีแต่ อะไรมาให้เห็น ถ้าชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบนะ ตัดสินไปเลยด้วยตานะ หรืออาการกิริยาถ้าเราเห็นเราไม่ชอบนะ ก็เดินหนีไปเลย นั่น แต่พอได้นั่งสมาธิเริ่มรู้จักจิตตั้งมั่นรู้จักจิตใจตัวเองโอ้ จิตใจตัวเองเราเป็นอย่างไรทีนี้มันเริ่มรู้จัก ใจ นะรู้จัก การกระทบนะ หรือความรู้สึกนั่นนะทีนี้มันเริ่มรู้จักใจขึ้นแล้วทีนี้ นะรู้จักจิต เพราะมันอยู่ข้างในนี่อยู่ในกายเรา พอจิตเราตั้งมั่นนะมันก็เริ่มมองเห็นใจขึ้นนะเมื่อก่อนมองไม่เห็นดอกใจนะ มองเห็นกายอย่างเดียวนะมองด้วยตานะก็จบ เห็นไหมเวลาเราเห็นของสวยเราก็ชอบนะ มองเห็นด้วยตาก็โอเค แต่พอเริ่มมองเห็นจิตใจ นะมองเห็นจิตตัวเองก่อน นะอารมณ์ความรู้สึกนี่อยู่ภายใน ความเป็น ตัวเรานะเป็นจิตใจของเรา นั่นเราก็เริ่มมองเห็น โอ้ตอนนี้เริ่มจะรู้จักมองเห็นวิญญาณขึ้นบ้างแล้ว เวลาคนตาย พอตายออกไปก็จิตวิญญาณมันออกนะก็พอเราเริ่มเห็นจิตเราแล้วว่าเราตายเมื่อไหร่ เราก็ต้องออกจากร่างกายนะ แต่จิตวิญญาณไหน ตายแบบมีความสุข นะ ตายแบบสบายนะ เห็นไหม บาง ความตายนี่มันเป็นเรื่องเที่ยงแท้ ของกายแน่นอนนะเราพูดกันถึงเรื่องแน่นอน หลีกหนีไม่ได้นะพยายามจะหนีอย่างไรก็หนีไม่ได้ ก็เลยต้องพูดนะ ที่พูดก็เพราะว่า เราจะได้เตรียมตัวนะ ได้เรียนได้ศึกษาไว้นะ ถ้าเราเตรียมตัวไว้อะไรก็ดีหมดนะ พอเราได้เตรียมไว้นี่ นะเหมือน เราหาเงินคิดหาเงินเพื่อเตรียมไว้นะมีเงินใช้นั่นนะ นี่พอได้จิตได้ใจขึ้นมาก็เริ่ม มี ความคิดมีสติขึ้น เริ่มเข้าใจเริ่มรู้จักใจนะ เริ่มมากขึ้นนะมาถึงใจวิญญาณนะตัวเราเนี่ยมีทุกข์อยู่นอกในใจ มีห่วงอยู่นอกในใจ ถ้าตายไปนี่ ตายแต่ร่างกาย ใจก็ห่วง ใจก็ลำบากทุกข์ นั่นเริ่มรู้จักวิญญาณตัวเอง ตอนมาสำรวจนะเมื่อก่อนไม่รู้หรอกนึกว่าตายก็จบนะ ตายก็เป็นอากาศไปเลยนะ ตายก็จบ นะ ตายก็ไม่มีใครมองเห็นนะ เราจะบอกว่าไปไหนหรือใครจะไปไหนก็ไม่รู้หรอกนะ บางที ไปหา หมอดูนะหมอดูก็บอก ดูดีอย่างนั้นตายแล้วก็จะได้ไปสวรรค์บ้าง แต่พอเรามาสำรวจจิตใจวิญญาณของเราข้างใน เราจะไปอย่างไรหรือเราทุกข์เราห่วงอยู่หรือเปล่า เราก็สำรวจจิตวิญญาณจิตใจของเรานะ พอได้เรียนได้ศึกษาได้นั่งสมาธิ อย่างนั้นเรารู้แล้ว เราใครจะมาดูเราได้นะเมื่อเรารู้ว่าเรา จิตใจอะไรอาวรณ์กังวลเป็นห่วงเนี่ย นะความรู้สึกที่เป็นจิตวิญญาณเรายังมีความ ห่วง พอห่วงแล้วมันก็ไปไม่ได้นะ ห่วงแล้วไปไม่ได้ นะ ทีนี้เราก็รู้ตัวรู้ใจรู้จิตของเรา เรามีความห่วงอยู่นะ ทีนี้ความห่วงกับ การหน้าที่ของกายนี่ นะ เมื่อเราศึกษาวิญญาณตัวเองศึกษากายตัวเองเนี่ย เมื่อบางทีเราทำงานทำหน้าที่เนาะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน กายก็ทำหน้าที่ มาดูใจนี่ความทุกข์ความห่วง สิ่งเข้ามากระทบให้เป็นทุกข์ให้เป็นห่วงให้เป็น ความชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจเนี่ย เราก็ดูไปเนี่ยศึกษาใจเป็นเริ่มมารู้จักวิญญาณ ก็ดูกาย ดูใจ นะ ที่ก็บอกว่า ทำให้ปล่อยวาง นะให้ปล่อยวาง ทำใจให้ว่างปล่อยวาง นะ ใจเราไม่ห่วงนะ เราจะปล่อยวางเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนนะคำว่าใจไม่ห่วง ใจไม่ห่วง แต่ทำ เมื่อเราบอกเราไม่ห่วงอะไรแล้วนี่ แต่เราไม่ทำไม่ได้เห็นไหม เพราะตอนที่เราไม่ห่วงนั้นแค่เราฝึกใจไว้เฉยๆแต่ตอนที่มันไม่ห่วง ก็คือตอนที่เรา หมดเวลา สังขาร นะแต่ตอนนี้เราแค่ฝึกใจไว้ ฝึกใจไม่ให้ห่วง แต่การกระทำเนี่ยเราก็ยังทำอยู่ นะเหมือนคนรู้ว่าไม่ห่วงแต่ทำอยู่ นะ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่อยู่ นะ แต่ก็เหมือนห่วงอยู่นะ เห็นไหม ใจที่ไม่ห่วงแต่เหมือนห่วงอยู่นั่น ใครลองทำอย่างนี้ดูนะ มันเรามีใครสิ่งที่เราห่วงมากที่สุด เราไม่ห่วง แต่ห่วงอยู่ นั่น ความรู้สึกนี้มัน ก็เหมือนคนพูด กรอบกลิ้งกลิ้งกรอบพูดตลกตะแลงนะ ทำใจไม่ให้ห่วงแต่ห่วงอยู่ เราก็ต้องฝึกใจเราเองแล้วทีนี้นะฝึกจิตเราเอง เราไม่ห่วงหรอกแต่ก็ห่วงอยู่ นะ ก็เหมือนจิตเรานี่ไม่เคยตาย นะ ไม่เคยดับ ก็เหมือนบอกว่า แต่ตายจากกายไปเฉยๆนะ พอตายจากกายนี้แล้วเราก็ไปเกิดใหม่ มีร่างใหม่ มีจิตใหม่ นะในเรามองเห็นเวลาคนตายไป เขาก็ไปเผา ไอ้จิตที่ออกไปก็ได้เกิดใหม่ นะ แต่ถ้าจิตที่ไม่เกิดใหม่ยังยึดร่างอยู่ก็ เขาเรียกว่าเป็นห่วงผูกกันอยู่ไว้ มันทีไม่ได้ผูก กับร่างแต่ไปผูกสิ่งที่เราห่วง อะไรอ่ะ ส่วนมาก คนเขาห่วงลูก พ่อแม่ นะ บางคนก็พี่น้องนะบางคนก็ นั่นก็คือ จิตใจก็เป็นตัวเป็นยึดนะเป็นบ่วง แต่ตอนที่เป็นคนเนี่ย มีพ่อแม่มีพี่น้องมีลูก มีญาติ ก็ทำให้ดีที่สุดนะแต่ไม่ห่วง แต่ทำเหมือนกำลังจะ เหมือนคนเป็นห่วงอยู่นั่นแหละนะ เราจะรู้จักเองใจแบบนี้ ใจที่ ทำวันนี้นั่นแหละให้ดีที่สุดนะ ทำกายวันนี้ให้ดีที่สุดใจวันนี้ให้ดีที่สุด เมื่อเราทิ้งจากกายไปนะเราก็ได้เกิดใหม่ นะ ลูกหลานที่ห่วง เขาก็มองไม่เห็นเรา เราเกิดใหม่เราก็จะมีภูมิใหม่ภพใหม่ นะ ถ้าไปเกิดเป็นเทวดา มีบ้านมีเรือนมีคู่ใบ นะถ้าเกิด เป็นสัตว์นะก็จะได้มีคู่ใหม่ พอโตขึ้นมี ตัวผู้ตัวเมียใหม่ ถ้าเกิดเป็นคน ก็ได้มีผัวใหม่เมียใหม่นะ ถ้าเกิดเป็นเทวดาก็มีอีกแล้วนะ มีผัวใหม่เมียใหม่ ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะถึงพระนิพพาน ก็เวียนว่ายเวียนเกิดมีคู่มีลูกมีผัวสลับไปสลับมา เมืองนิพพานก็อยู่แบบนี้นะเหมือนที่เราบอกว่าห่วงก็เหมือนไม่ห่วง นะ จะรู้ตัวก็เหมือนจะไม่รู้ตัวนะ เหมือนคนกำลังรู้อยู่ แต่มันหมดเวลาของสังขารนี่ เขาก็ไม่มายุ่งกับสังขารนะ ก็ต้องยุ่งกับจิต จิตที่มี การเจริญสติภาวนา รักษาจิตใจบริสุทธิ์นะ เป็นสมาธินะเป็น พรหมจรรย์ก็จะถึงอีกนั่น นะจิตก็จะ ยุ่งกับจิตแบบนั้นคือคุยกันได้เข้าใจกันได้ นะถ้าจิตที่ มีคู่มีเรือนมีครอบครัวใหม่นะมันก็จะลืมชาติเก่านี่ที่เราได้เกิดเป็นคนพอตายไปก็มีใหม่ชาติใหม่เกิดขึ้น นะยังเวียนเกิดแต่ถ้าเป็นสัตว์มันก็จำไม่ได้นะมันก็มีใหม่ นะ แต่ถ้าถือพรหมจรรย์เจริญภาวนาจิตใจที่ เป็นแบบนี้แหละ นั่นพอเริ่มรู้จักจิตเริ่มภาวนาเป็น เวทนาก็ไม่มี นะเวทนาถ้าเรายังเวทนาอยู่ก็เป็นภพภูมินะ เพราะติด นะกับความเวทนาความสุข เอาพอเป็น ข้อคิดแนวทางนะถ้าพูดกันยาวนะ แล้วเราก็จะได้ แผ่เมตตา นะบางทีผู้บำเพ็ญจิตภาวนาอยู่นะ ก็จะได้ ทำกันไปนะ ขั้นแรกก็ทำอย่างนั้นแหละแรกๆนี่ นั่งไม่ได้นะฝึกใหม่นี่ไม่ได้ไม่เข้ามาอยู่ในใจ ใจเราไม่ยอมพิจารณานะยังไม่เอาบอก กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไร จะแก้ปัญหาอย่างไรนะ มันยังไม่เอาแม้แต่บทสวดมนต์สักคำหนึ่ง สวดไปมันยังไม่เข้ามาอยู่ในใจ ยังไม่ซึมเข้ามาในใจเราเลยคำสักหนึ่งคำ นะความหมายนี่ไม่ซึม แต่ก็สวดไป ข้อเราได้เริ่มแล้วนะ ก็เหมือนการฝึกนั่งสมาธินะถ้าเราไม่ฝึกเลยเราก็ยังไม่ได้เริ่ม นะเหมือนสวดมนต์ถ้าเราก็แรกๆเราก็เริ่มสวดก่อนแต่ยังไม่เข้ามายังไม่ซึมซับมาในจิตใจนะแม้แต่แปลเป็นไทยแล้ว นะแต่นอกจากคนที่ก็เตรียมมาแล้วอยู่บ้านก็สวดมนต์ พิจารณาอยู่บ่อยๆแล้วนะทำอยู่แล้วพอเข้าวัดมันก็เต็มขึ้นมาเลย นะ แต่อย่างเมื่อก่อนหลวงพ่อนี่ไม่เคยสวดมนต์ นะวัดก็ไม่เคยเข้านะ ผีก็ไม่เคยเชื่อไม่เคยเห็น จิตวิญญาณก็ไม่รู้จัก บาปบุญก็เป็นตัวอย่างไรนะเทวดาก็ตัวอย่างไรก็ไม่เคยเห็น เพราะไม่เคยเห็นใจตัวเอง ไม่รู้จักจิตตัวเองก็เลยไม่รู้จัก จิตใครสักคนหนึ่ง รู้อย่างเดียวคิดจะทำงาน ให้ตัวเองได้อยู่สบาย ไม่อดอยาก ทำมาก็อยากเที่ยวหาความสุขให้ตัวเองนะ แค่นี้ก็ถือว่ามีความสุขแล้วโลกใบนี้ นะไม่ได้นึกถึงว่า มีหรือเปล่าความตายยังไม่ได้นึกถึงความตาย ยังมองไปไม่ถึง คิดไม่ถึงใจยังไม่ไป มันแค่ มีความสุขไปวันๆนะทำงานให้มีความสุข นะเป็นเรื่องไกลตัว นะ แต่พอมา ลองฝึกฝนก็มันเป็นเรื่องที่ได้เรียนรู้ตัวเองจิตวิญญาณของตัวเองไป ก็เลยแผ่เมตตา นะให้กับ ดวงจิตทั้งหลายทั้งมวลนะ แล้วก็จะได้กรวดน้ำ